lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 5 อันดับธาตุของนักเดินทางธาตุไหนห่วยที่สุดนะฮะ เพราะเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกนชินมาตั้งแต่ช่วงต้นเกม น่าจะมีคนที่เคยปั้นนักเดินทางมาใช้เล่นมิใช่น้อย เพราะอย่างแรกเลยคือเป็นตัวละครแจกฟรีนะ เอาแน่สิก็ตัวเรานี่ก็ต้องแจกสิ และเป็นตัว 5 ดาวด้วยนะครับ เป็นตัว 5 ดาวแค่ในนาม <laughs> ความสามารถนี้ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ และนักเดินทางเนี่ยมีความสามารถพิเศษสุดๆในการเปลี่ยนธาตุของตัวเองได้ ตามเนื้อเรื่องเมืองในเกมนั่นเอง ก็คือถ้าเราไปที่เมืองไหนเป็นครั้งแรกไปสำรวจเสาเทพของเมืองนั้นเนี่ย ก็จะรับพลังของธาตุนั้นมาใช้ได้เลยนะฮะ โดยตอนนี้เนี่ยตามเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้เปิดเผยชัดเจนว่าทำไมนักเดินทางถึงทำแบบนั้นได้นะ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดถึง5ธาตุด้วยกัน และแต่ละธาตุนั้นก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เก่งบ้างห่วยบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะห่วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับตัวของนักเดินทางกัน โดยเราจะไล่จากธาตุของนักเดินทางที่ดีที่สุด ไปจนถึงห่วยที่สุดว่ามีธาตุไหนบ้าง ความสามารถเป็นยังไงบ้าง และทำไมถึงดีทำไมถึงห่วยนั่นเองนะครับน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับ และฝากทุกคนกด subscribe ช่อง lakoi Play ด้วย พูดถึงตรงนี้เนี่ยอยากจะขอบคุณนิดหน่อยที่ตอนนี้ช่องเราเดินทางมาถึง 50,000 subscribers เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่กด sub เข้ามาในช่วงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ Golden เติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ID Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ มาเริ่มกันที่ธาตุของนักเดินทางที่เก่งที่สุดเลย ก็คือนักเดินทางธาตุไม้นั่นเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยเห็นตรงกันแน่นอนอันนี้นะ คือเอาจริงๆนะ แค่เป็นธาตุไม้เนี่ยก็ได้เปรียบแล้ว เพราะมันเป็นธาตุที่ดีเกินไป และนักเดินทางธาตุไม้เนี่ยถูกออกแบบมาดีมากๆด้วย ให้เป็นตัวสามารถแปะธาตุไม้ได้ ทั้งในและนอกสนาม และจากทั้ง2 skill ด้วยคือทั้ง skill ธาตุและท่าไม้ตายเลยนะครับ skill ธาตุเนี่ยก็เป็นการแปะธาตุหนึ่งครั้งและ cooldown ที่น้อยก็กลางๆ ไม่ดีมากไม่แย่มาก แต่ท่าไม้ตายเนี่ยเจ๋งเลยนะก็คือเป็นการสร้างดอกเห็ดขึ้นมาที่ทำ damage ไม้ต่อเนื่อง และขอบเขตเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วย อยู่ตั้ง 12 วิทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นตัวนักเดินทางเนี่ยเป็นตัวแปะไม้นอกสนามเอาไปเล่นกับทีมธาตุไม้อื่นๆได้หลายทีมมากๆนะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างคือ 1 ระยะรัศมีมันจำกัดนั่นเอง และ 2 คือถ้าไม้ตายนักเดินทางเนี่ยมันดูดธาตุได้ด้วย เวลามันโดนธาตุไฟใส่เข้าไปเนี่ย เวลาโดนมอนธาตุไฟโจมตีหรือตัวละครธาตุไฟในทีม skill ไปโดนไอ้ดอกเห็ดอันนี้เนี่ยมันจะระเบิดตุ้มหายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นระวังนิดนึง <laughs> และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของนักเดินทางธาตุไม้คืออย่างที่บอกไป มันเล่นได้กันหลากหลายมากๆด้วยความที่ธรรมชาติเป็นตัวแปะไม้จากนอกสนามไม่ว่าจะเป็นทีมนิโลบลูมทีมอาไฮแถมนะทีมเคอร์ฉิงควิกเกนแอกราเวทเล่นได้หมดเลยนะ ถึงจะสะดวกสบายไม่เท่ากับนาฮิดะที่เป็นสุดยอดเทพแห่งตัวแปะไม้ก็ตาม รวมถึงกลุ่มดาวของนักเดินทางธาตุไม้ก็ถือว่าดีมากๆในทุกกลุ่มดาวเลยก็ว่าได้ มันก็ควรจะเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยยกให้นักเดินทางธาตุไม้เป็นธาตุที่ดีที่สุดของนักเดินทางในเกมนี้นั่นเองนะในทุกธาตุเลย ไปต่อที่อันดับที่ 2 ก็คือธาตุลมนะบอกกันเลยว่าธาตุที่ 2 กับธาตุแรกเนี่ยความดีนี่คือต่างกันมากนะ <laughs> คือถ้านักเดินทางธาตุไม้ได้คะแนนสัก 8 7 เต็ม 10 เนี่ยไอ้ลมนี่เหลือสัก 3 เต็ม 10 แล้วนะ <laughs> ยังไม่นับที่เหลือนะนักเดินทางธาตุลมเนี่ยเป็นธาตุที่หลายคนเคยใช้แน่นอนเพราะเป็นธาตุแรกของเรานั่นเองเวลากด skill ธาตุเนี่ยเราจะสามารถกดค้างไว้เพื่อดูดมอนเล็ก ๆ ได้นะดูดมาหน้าเราเถาดูดแรงไหมก็คือเอาจริงคือดูดได้ห่วยแตกมากแล้วเวลาดูดอยู่เนี่ยคือเราขยับไม่ได้ด้วยมันยืนชาร์จปืนอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นในการดูดแบบนี้เนี่ยมันใช้ได้กับมอนตัวเล็กๆกีกี้ช่วงต้นเกมเท่านั้นแหละแต่ถ้าเป็นมอนหลังๆเนี่ยหรือตัวใหญ่นิดนึงเนี่ยเรายืนดูดไปมันซัดเราตายคา skill ธาตุไปเลยนะ <laughs> ไม่เหมือนของคาซึฮะเวลาดูดมอนเข้ามาเนี่ยตัวเราเนี่ยจะลอยขึ้นฟ้าแล้วก็พุ่งตัวลงมาตีทำให้โอกาสโดนมอนตีเนี่ยน้อยมากๆนะแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น skill ธาตุของนักเดินทางเนี่ยมันดูดมอนแค่ระหว่างชาร์จเท่านั้น ถ้าเราปล่อยการชาร์จทันทีปุ๊บ มันจะระเบิดลมออกไปเปรี้ยงคือมันดูเท่นะ เอาจริงๆมันดูเท่มากเลย แต่มันคือมอนกระเด็นไปหมดเลยนะ อุตส่าห์รวบมาแล้วนะผลักกระเด็นไปไหนไม่รู้นะคำถามคือเพื่ออะไร <laughs> damage ก็ไม่ได้แรงด้วย ส่วนท่าไม้ตายเนี่ยอันนี้ก็ห่วยพอกัน เคยติดอยู่ในคลิปท่าไม้ตายยอดแย่ด้วยนะคือเวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยนักเดินทางจะสร้างพายุขึ้นมา และพายุเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าเป็นเส้นตรง ดูดมอนตัวเล็กๆออกมา แล้วก็ให้มอนเนี่ยมันเหมือนโดนพายุดูดวนเวียนนิดหน่อย แล้วก็ทำ damage ลมต่อเนื่องไปได้นะ บางทีพายุอันนี้เนี่ยก็สามารถดูดพวกวัตถุต่างๆ อย่างเช่นไอ้กูบ้าของเซียงหลิง หรือแม้แต่ระเบิดคลีอย่างเงี้ยก็สามารถพัดไปได้ด้วย ก็ถือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ทีเนี้ยความห่วยของท่าไม้ตายนักเดินทางธาตุลมหลักๆก็คือเวลาดูดมอนตัวเล็กๆเข้ามา มันจะยกมอนให้ลอยขึ้นแล้วก็พัดไปตามทางซึ่งมันพัดไปไกลมากๆ และเราเนี่ยก็ต้องวิ่งตามไปตีมอนถ้าจะทำ damage เพิ่มเติม ซึ่งเสียเวลามากๆนะแถมเวลาใช้ในตัวพายุเนี่ยมันคือมันไม่ได้กว้างเลยพายุมันแคบนิดเดียวมันแค่สูงนะระยะการดูดก็แคบมาก เพราะฉะนั้นหามุมไม่ดีเนี่ยก็ไม่โดนนะมันต้องแบบแทบจะติดตัวมอนเลย ที่แย่ที่สุดคือเวลาไปใช้กับมอนตัวใหญ่หน่อยหรือเวลาไปเจอบอสหรือตัววับไปวับมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่โดนแน่นอนนะต่อให้โดนก็โดนไม่กี่ฮิตแถมก็ดูดไม่ได้อีกไอ้พายุเนี่ยก็จะพุ่งผ่านไปเลยนะพอเลยไปก็จบแล้วไม่ได้ทำ damage อะไรแล้วจริงๆเนี่ยถ้าไม้ตายท่าเนี่ยมันไม่ลอยไปข้างหน้านะสมมติมันอยู่กับที่เนี่ยมันจะดีขึ้นพอสมควรเลยนะมันจะเป็นน้องๆเวนติเลยแหละก็เลยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะช่วงเกมเปิดนะหลายคนเนี่ยก็สรรหาวิธีให้ไอ้พายุเนี่ยมันไม่พุ่งไปข้างหน้านะอย่างเช่นลากมอนไปชนกำแพงข้างหลังแล้วกดพายุใส่อุ้ยแรงใช้ได้ถ้ามอนตัวใหญ่ๆหน่อยโดนพายุนั้นเดินทางอัดเสาข้างหลังเนี่ยเอ้ยแรงใช้ได้วงเล็บสุดท้ายก็เบาอยู่ดีนะแต่มันแรงในช่วงต้นเกมอะ <laughs> ก็เป็นสีสันนิดหน่อยนะข้อดีอย่างเดียวของนักเดินทางธาตุลมที่ทำให้ติดอันดับนี้เลยนะก็คือมันเป็นตัวละครธาตุลมนี่แหละนั่นหมายความว่าสามารถใส่เซต Artifact 4ลมได้และ Artifact เซตนี้เนี่ยมันค่อนข้างขี้โกงเพราะมันลดต้านธาตุมอนได้ค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นเอานักเดินทางธาตุลมมาใส่ Artifact ชิ้นนี้เนี่ยช่วงต้นเกมก็สามารถจะช่วยทีมในการ buff damage ได้ประมาณหนึ่งแล้วไม่ได้ห่วยอะไรมากมายอะไรนี่แหละเหตุผลที่เราให้เดินทางธาตุลมเป็นอันดับที่ 2 ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ อันดับที่ 3 ก็คือนักเดินทางธาตุหินนะครับเป็นธาตุนักเดินทางที่ฮิตมากในสมัยก่อนตอนที่เมืองหินมาใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าตัวคูณ damage มันค่อนข้างโอเคพอสมควร skill นักเดินทางธาตุหินเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นการสร้างโอ่งอันใหญ่ลงมาฟาดหัวมอนทำ damage ประมาณนึงส่วนท่าไม้ตายเนี่ยจะเป็นการกระทืบพื้นเหมือนมีแง่งหินขึ้นมาทำ damage ศัตรูรอบๆแล้วมีไอ้แง่งหินเนี่ยเพื่อมาบังทางหนีเรานะ ไม่ใช่บังทางมอนนะบังทางเรานี่แหละมอนมันไม่เคยหนีเราอยู่แล้วนะจริงๆเนี่ยในช่วงเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยนักเดินทางธาตุหินเนี่ยมีคนใช้ลง Abyss พอสมควรนะมันก็ช่วยได้มากในตอนนั้นเนื่องจากมันก็แรงระดับหนึ่งแล้วก็ไอตัว skill ถ้าไม่ตายเนี่ยมัน buff ทีมได้ด้วยมีคนใช้ skill โอ่งมาบังกระสุนมอนด้วยเป็นช่วงของเกนชินที่ใช้ skill play สูงมากแต่ด้วยความปัจจุบันนี้เนี่ยนักเดินทางธาตุหินมันก็ไม่มีทีมให้เล่นแล้วเพราะธาตุหินมันเอาไปทำปฏิกิริยากับธาตุไหนแทบไม่ได้เลยนะไม่เหมือนกับธาตุอื่นอย่างเช่นธาตุลมธาตุไม้ข้างบนเนี่ยก็ยังพอถูถ่ายได้แต่ธาตุหินเนี่ยไม่มีความสามารถในการ support อะไรเลยนอกจากทำ damage กับสร้างความเกะกะนะโอเคแหละอาจจะพอเป็นแบตเตอรี่เติมพลังงานธาตุหินให้ทีมได้แต่ก็ไปใช้ตัวอื่นดีกว่าไหมนะแถมตอนนี้ก็ไม่มีตัวไหนที่ต้องการพลังงานธาตุหินจากนักเดินทางขนาดนั้นนะเทียบกับตัวละครธาตุหินตัวอื่นอย่างหนิงกวงเงี้ยยังพอเอาไป support ได้เพราะเป็นตัวสื่อเวทนะโนเอลอย่างเงี้ยก็เอาไปเล่นเป็น main DPS กับทีมหินล้วนได้แต่นักเดินทางธาตุหินปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์ใดๆเลยนอกจากใส่มาเอาสันพ้องหินซึ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่ดีนะ <laughs> แต่ได้คะแนนเรื่องการสำรวจด้วยเนี่ยนักเดินทางธาตุหินนี่ถือว่าอันดับหนึ่งเลยนะเพราะสามารถปล่อยโอ่งลงมาเพื่อปีนโอ่งได้สำหรับคนที่ไม่มีจงหลีไม่มีเวนติไม่มีคาซึฮะไม่มีตัวไหนที่ช่วยปีนได้เนี่ยนักเดินทางธาตุหินก็เป็นเหมือนตัวฟรีในเกมที่เขาให้ skill นี้มาเพื่อขึ้นที่สูงนั่นเองมันจะมีหลายอะไรที่เป็นตัวของสะสมในเมืองหินนะที่มันจะอยู่สูงจากพื้นประมาณหนึ่งที่ว่าเราต้องสลับธาตุนักเดินทางมาเป็นธาตุหินแล้วเอาโอ่งเนี่ยมาปีนเก็บช่วงต้นเกมผมจำได้เลยมีคนบ่นเยอะมากว่าทำไมฉันต้องมานั่งเปลี่ยนธาตุนักเดินทางด้วยเนี่ยอารมณ์ว่าแบบสมมติเป็นธาตุลมอยู่ไปเจอไอตัว Geoculus อย่างเงี้ยต้องไปเปลี่ยนเป็นธาตุหินเพื่อเอามาเก็บนะฮะแต่นั่นแหละประโยชน์ก็มีประมาณนั้นแหละก็เอาอันดับที่3ในคลิปนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะผมรู้สึกอันดับนี้ผมก็ขยี้เยอะแล้วนะมีแย่กว่านี้อีกเหรอ2อันดับเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไปต่อที่ธาตุสุดห่วยของนักเดินทางอันดับที่4ก็คือนักเดินทางธาตุสายฟ้านั่นเองนะเอาจริงนะตอนแรกเนี่ยนักเดินทางธาตุเนี่ยผมบอกเลยความคาดหวังผมสูงมากเพราะผมได้ยินมาว่ามันจะเก่งมันถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนตัว support หรือตัวเติมพลังงานให้กับทีมแล้วก็ได้ยินว่ามันแปะไฟฟ้าได้ต่อเนื่องผมจินตนาการเลยนะว่าจะคล้ายๆแบบฟิชเชลอะฟิชเชลที่แรงขึ้นและแปะไฟฟ้าต่อเนื่องและฟื้นพลังงานให้ทีมได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ว่าความจริงแล้วนั้นนักเดินทางธาตุไฟฟ้านั้นฟื้นพลังงานได้ห่วยแตกมากและ damage ไม่ต้องพูดถึงเบาหวิวเลยนะโดยที่ skill ธาตุก็คือตัวของนักเดินทางเนี่ยจะทำการปาเงาสายฟ้าที่รวดเร็วออกมา3เงาสร้างความเสียหายไฟฟ้าแก่ศัตรูวงเล็บเบาหวิวและทิ้ง Abundance Amulet ไว้คือเหมือนเป็น item mark อยู่ที่พื้นนะไว้หลังจากโจมตีถูกเป้าหมายคือเหมือนเป็นทิ้งก้อนพลังงานไว้อะแล้วถ้าเราวิ่งไปเก็บเนี่ยจะได้ก้อนพลังงานมาได้การฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น 20% 6 วิและได้เฉพาะคนที่เก็บนะคนอื่นในทีมไม่ได้นะที่สำคัญ skill ธาตุอันเนี้ยให้อนุธาตุมาแค่ลูกเดียวโอ้โหคือบ้าบอมากๆคือเอาจริงนะต่อให้กดโดนมาแล้วได้พลังงานมาเลยอ่ะก็ยังไม่รู้จะดีขนาดไหนอันเนี้ยคือมันต้องวิ่งไปเก็บด้วยอ่ะอะไรครับเนี่ยต้องวิ่งไปเก็บคืออะไรและถ้าไม้ตายเนี่ยใช้พลังงานถึง80หน่วยนะซึ่งมันเยอะมากไอ skill ธาตุที่มันได้อนุธาตุลูกเดียวเนี่ย gen แทบไม่พอแล้วความสามารถถ้าไม่ตายเวลาใช้เนี่ยมันก็จะมีการสร้างสายฟ้าออกมารอบตัวเวลาโจมตีเนี่ยมันจะได้สายฟ้าออกมาแปะศัตรูที่เราโจมตีอยู่แล้วก็ฟื้นพลังงานนิดหนึ่งนะถามว่ามันแปะไฟฟ้าได้ดีไหมมันก็พอโอเคแต่มันต้องโจมตีเท่านั้นถึงจะแปะไฟฟ้าได้ส่วนฟื้นพลังงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีอยู่จริงนะคือถ้าจะใช้นักเดินทาง ธาตุนี้ support ทีมเนี่ยก็ไปใช้ตัวอื่นเถอะอะไรก็ได้ เพราะ damage เนี่ยน้อยน้อยมากฟื้นพลังงานได้แค่ตัวเดียวอารมณ์เหมือนใส่ตัว support ที่ไม่มี damage มาหนึ่งตัวแล้วก็ heal ไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยเทียบกับโคโคมิจงหลีเนี่ยถึงจะไม่ค่อยมี damage แต่โอ้โหโล่ยับ heal เยอะหรือแม้แต่ชิโนบุเนี่ยโอ้โหชิโนบุนี่ตัว4ดาว top tier ธาตุไฟฟ้าเลยคือแปะไฟฟ้าก็ดี heal ดีมากด้วยนะแต่นักเดินทางธาตุไฟฟ้านี่คือไม่มีอะไรเลยนะจะบอกว่าฟื้นพลังงานก็ฟื้นได้กระปิดกระปอย damage ก็ไม่มีคือถ้าจะปั้น EM ไปเล่นกับธาตุไม้เนี่ยก็ไปเล่นชิโนบุดีกว่าไหมคือได้ heal ด้วยอ่ะไม่ต้องเอาตัว heal มาเพิ่มอ่ะสรุปคือนักเดินทางธาตุไฟฟ้าเนี่ยคือผมเนี่ยให้ความคาดหวังมาเยอะแต่ก็ไม่มีอะไรดีเลยนะเหมือนจะออกแบบให้เป็น concept คล้ายๆไรเดนอ่ะคือ gen พลังงานให้เพื่อนได้แต่มันก็น้อยเกินไปแล้วก็ต้องวิ่งไปเก็บอีกสำหรับ skill ธาตุเนี่ยมันก็เล่นจริงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอันดับที่4ไปเลยแล้วกันไปปั้นตัวอื่นเถอะนะครับผมและท้ายสุดสุดท้ายนะครับอันดับที่5ในคลิปนี้นะครับธาตุนักเดินทางที่ห่วยที่สุดนะครับในปัตตภีนะก็คือนักเดินทางธาตุน้ำน้ำน้ำนั่นเองนะธาตุนี้บอกเลยว่าทำมาขายขำชัดๆนะครับโดยเฉพาะ skill ธาตุเนี่ยไม่รู้ใครเป็นคนคิดความเท่เนี่ยผมให้ที่1เลยเพราะผมอดีตเป็นติดร็อกแมนนะผมชอบมากยิงกระสุนปิ้ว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 จากมือเนี่ยแต่พอเอานักเดินทางมาลองยิงดูเนี่ยโอ้โหปืนฉีดน้ำชัดๆเบาหวิวแถม AOE ก็แคบมากแล้วเหมือนจะไกลด้วยนะคือมันยิงกระสุนน้ำเหมือนจะไกลแต่จริงๆมันก็ใกล้มากๆแทบไม่ต่างกับการโจมตีของตัวสื่อเวทบางตัวเลยแถมตอนยิงเนี่ยขยับตัวไม่ได้ด้วยยืนขาตายเป็นเป้านิ่งให้มอนหวดอีกขนาดล็อกแมนเนี่ยมันยิงเดินไปวิ่งไปยิงไปได้เลยนักเดินทางทำไม่ได้นะแถมโอ้โหอุตส่าห์ยิงกระสุนน้ำได้แบบนี้ทั้งทีให้ความสามารถในการชาร์จยิงลูกใหญ่หน่อยก็ไม่ได้ <laughs> โอ้โหคือไหนๆทำมาแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ให้ยิงคลื่นน้ำแบบพี่นิวไปเลยแต่เป็นคลื่นน้ำที่เล็กกว่าเบากว่าอาจจะไม่ต้องเป็นกระสุนก้อนใหญ่เป็นลำแสงอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะแล้วถ้าไม้ตายเนี่ยบอกเลยเหมือนจะดูดีแต่ก็ขายขำไม่ต่างจาก skill เลยคือมันเป็นการปล่อยฟองน้ำขนาดใหญ่ลอยไปด้านหน้าเอาอีกแล้วลอยไปด้านหน้าอีกแล้วสร้างความเสียหายน้ำแก่ศัตรูอย่างต่อเนื่องดูเผินๆเหมือนจะดีอุ้ยแปะน้ำต่อเนื่องแต่เปล่าครับมันเหมือนกับพายุของนักเดินทางธาตุลมอ่ะดูดมันไม่ได้ด้วยก็คืออะไรคือมันพุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆนะผ่านทะลุผ่านทุกสิ่งไปเลยแล้วพอมอนมันโดนไอ้ฟองน้ำเนี่ยผ่านไปรอบนึงเลยไปแล้วเนี่ยก็คือจบแล้วมันไม่ได้ดันมอนไปด้วยนะครับทำ damage ได้ไม่กี่ฮิตเลยและถึงขนาดมีกลุ่มดาว C2 มาด้วยนะที่ช่วยทำให้ตายเนี่ยขึ้นไปข้างหน้าช้าลง what แต่ก็ยังดีไม่พออยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางธาตุน้ำเนี่ยทำอะไรบ่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นการช่วยแปะน้ำเพราะอะไร skill ธาตุมันต้องมายืนยิงเองอะแปะไม่ได้นะแปะแล้วเพื่อนเล่นไม่ได้หรือแม้แต่ไอ้ฟองน้ำใหญ่เนี่ยแป๊บเดียวก็คือเลยไปแล้วนะไม่ได้เลยนะความสามารถในการซับทีมไม่มีนะอย่างธาตุไฟฟ้าเนี่ยคือก็ไม่มีอะไรแหละแต่อย่างน้อยพลังงานมันก็ได้อะถึงแม้จะได้กระจิกกระจ้อยก็ตามแต่ธาตุน้ำเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะอย่างธาตุหินเนี่ยเอาไปสำรวจได้เอาไป damage ได้นิดหน่อยธาตุลมเนี่ยเอามาลดต้านทานมอนได้จาก4ลมธาตุไม้อย่างที่พูดไปคือดีสุดละแปะไม้แบบต่อเนื่องนั้นในทางธาตุน้ำนี่คือไม่มีอะไรเลยนอกจากขายขำอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละเป็นอันดับ5ไปเลยนะธาตุที่ห่วยที่สุดของนักเดินทางในเกมนี้นะนี่แหละก็คือ5อันดับธาตุที่ห่วยที่สุดของนักเดินทางนั่นเองใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์พิมพ์มาคุยกันได้นะครับแต่ผมคิดว่าไอ้ธาตุที่ดีที่สุดเนี่ยไม่น่าจะมีใครเห็นต่างหรอกคือธาตุไม้มันดีที่สุดแบบชัดเจนแต่ธาตุห่วยที่สุดนี่แหละมีใครคิดว่ามีธาตุไหนให้ห่วยกว่าธาตุน้ำไหมก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมอยากรู้มากเลยว่าใครเอานักเดินทางธาตุน้ำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็สามารถพูดคุยกันเพิ่มเติมได้เอาจริงก็เข้าใจนะว่าตัวละครที่มันเป็นตัวผู้เล่นอ่ะแล้วแจกฟรีมีทุกไอเดียมันจะไม่ค่อยเก่งอ่ะแต่บางทีมันก็อ่อนไปไหมคือแบบให้เล่นได้นิดนึงก็ยังดีไหมก็เอาจริงผมก็ยังคงคาดหวังกันนะนักเดินทางธาตุไฟนะในเมืองไฟนะว่ามันจะเล่นได้บ้างแต่ก็ดูจาก5ธาตุที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเล่นได้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้มาจนจบก็หวังว่าจะเพลิดเพลินกันไปแล้วก็มาช่วยรวมพลังกันภาวนาให้นักเดินทางเนี่ยเก่งกว่านี้นั่นเองนะ <laughs> แล้ววันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย